สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้กับบรรยากาศเช้าวันใหม่สดใสกับแม่ใหญ่เภาหมูสะตอน
<laughs>
มื้อนี้ได้หยังกินแม่เฮา
มื้อคืนนี้ฝนทำท่าว่าสิตก
โอ้ เป็นหยัง
เลยไปไต่อึ่ง
มันเกี่ยวกันหยังบัด <laughs> ไปไต่อยู่ไส ไต่แต่เหิง
ฝนทำท่าว่าสิตกพี่น้อง ก็เลยไปไต่อึ่ง
ได้หยังบัดนี้
ไปตลาด
โอ้ ไปไต่อยู่ตลาด
ไต่อยู่ตลาด
โอ้
<laughs> แล้วสิมาให้อาจารย์ต่ายต้มอึ่งให้กิน แม่ลำเภาบ่ต้มดอก แม่ลำเภาต้มบ่แซ่บ
ตอนนี้ต้มไว้โดนแล้วล่ะ
ต้มไว้โดนแล้วล่ะต้มไว้แล้ว
ต้มไว้โดน
ต้มแล้ว คายากอยู่เบิ่งหนึ่งพี่น้อง โทรศัพท์มีปัญหา มีปัญหาปานใดก็ไปยากนำเฉินพุ้นน่ะ
เจ้าของเฮ็ดให้มันยากเอง
เจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดโทรศัพท์เป็นหยังมีปัญหาเรื่องยูทูบนี่ล่ะ ได้โทรหาเฉิน เฉินแก้ไขให้ เฉินอยู่พุ้นน่ะ อยู่โกสุมสารคามพุ้นน่ะ
หนองโกซิตี้
หนองโกซิตี้พุ้น เฉินแก้ไขให้ฮอก็ได้พี่น้อง ก็เลยต้มอึ่งไว้จนว่า
ถ่านเบิดไปละ
ถ่านเบิดไปเทื่อนึง
กระสอบหนึ่งแล้ว
ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งต้มอึ่งไว้ พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งต้มอึ่ง
นี่ ว้าว ซื้ออึ่งมามื้อเช้านี่ครึ่งกิโลนะ ครึ่งกิโล ได้แม่ลำเภาผู้ถือ เดี๋ยวผมจะเป็นผู้
เอาหยังใส่แน่ล่ะพ่อนี่
บ่ได้ใส่หยังจักอย่าง ใส่แต่เกลือ
โอ้ แต่ว่าครับ คือว่าแต่เกลือคือมีพริกเอา ไม่ใส่หยังแน่พ่อ เพิ่นใส่หยังมีแต่เกลือซั่น คือมีบักพริก คือมีใบบักขามแล้ว
ว่าคือต้มซั่ว
โอ้ เธอคือตอนนี้นั่น
ผมตำพริก ตำกระเทียม ตำหอมแดงใส่
โอ้
แล้วก็เฮาใส่ข่า ใส่ตะไคร้ โอ้ แนวส้มมันคือแม่ลำเภาไปเอาใบบักขาม
ใบบักขามอ่อน ต้มอึ่งใส่ใบบักขามอ่อน แต่เดี๋ยวนี้อาจารย์ต่ายลาวสิ
สิปรุง
ปรุง ปรุงรสชาติ
แม่น เปื่อยได้ที่แล้ว
อ่ะ
นะครับพี่น้อง
โอเค อุ้ย ฟดแฮงอีหลี เอาเครื่องปรุงใส่ เอาเครื่องปรุงใส่บ่ อันนี้คือผงนัว <laughs> ผงนัว ผงนัว เออ ให้พี่น้องเขาเห็นจะๆ เลยเด้นี่ ว่านี่คือ
ปลานิดนึง
ฟดละ น้ำปลาใส่ละ เกลือใส่ละ โอเค
ชิมเหมือนกันพี่น้อง
โอ้ย เพราะว่า
อึ่งไข่พี่น้อง อึ่งไข่ ไข่อ่องลองแรง <laughs> บ่แม่นอึ่งแม่ไข่เด้
ว่ามันอึ่งแม่ไข่เห็นบ่
ว่าไข่อ่องลอง
ไข่อ่องลองแรง
เดี๋ยวชิมมันก่อน
โอเค
บ่ได้ชิมเป็นโต ชิมแต่น้ำครับพี่น้อง ชิมแต่น้ำครับ
เอาขึ้นหน้าอ่องตองแท้ หน้าอาจารย์ต่ายมื้อนี้คือต้องเป็นอ่องตอง แต่มื้อคืนบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง มื้อนี้คืนเนี่ย
พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้นัวปานใด
โอ้
แต่ว่าส้มก็บ่ทันได้ปานใด เพราะว่าส้มบ่ทันได้ใส่ส้ม
ย้าน บ่ทันได้ใส่หลาย
ย้านอึ่งบ่เปื่อย
แม่น โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเขาใส่มะขามเปียกนิดนึง
โอเค โอ้ ใบมะขามแล้วบ่คักกันบ่
บ่ส้มปานใด
อ่ะ
โอ้ อยู่ในตู้เย็น
โอเค <laughs> ย่าก็ถ่ากินอยู่ <laughs> เอ้า เอามาให้ ย่าถ่ากินอยู่ อ่ะ ถ่ายไปเขาเทียลูกเทียหลานเห็น <laughs> อ่ะ น้องแดมก็กินข้าวไปแล้วล่ะ เขาบ่กินอึ่ง ผู้สาวเขาบ่กินอึ่ง <laughs> ผู้สาวบ่กินอึ่ง โอ้โห โอ้โห เอาทั้งพี่ เอาอีกแล้ว
แซ่บนัว เดี๋ยวรอให้บักขามเปียกละลายนิดนึงพี่น้องแล้วเรากินข้าวนำกัน
โอ้ โอ้ เอาเบิ่งหน้าสมหน้าอีกก่อน
<coughs> ฝนบ่ตกก็ได้กินละอึ่ง ตกบ้านพระเอกการใส่ แต่ว่าอาจารย์ตายได้กินต้มอึ่ง
ไปมื้อเช้านี่เขาเจ้าว่าอึ่งมาแต่ไส มาแต่โขงเจียมพุ้นนะ โอ้ย มาแต่บ้านการใช้พุ้น
เกี่ยวกันดี
<laughs> ไปพากันไปซื้อของเด็กน้อย เพิ่นบ่อยากให้ไปดอกพี่น้อง ทำแบบหนึ่งเดี๋ยวนี้อยู่บ้านยากยากเด้พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นติวเข้มคักเนาะพ่อ ติวเข้มคัก ตอนนี้เอาไปไสมาไสเราต้องใส่แมส อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ <laughs> เอ้า พ่อ มาเว้าข่าวดีให้พี่น้องเขาฟังแหน่ มาเว้าข่าวดีพี่น้องเขาฟังแหน่
วังหันพี่น้องกำลังเฮ็ดโทรศัพท์อยู่กับจานเฉิน ขอบคุณพี่เล็กนะครับ ขอบคุณพี่เล็กมากๆ เลย พี่เล็กโอนเงินมาให้อีก 1,500 บาท ครั้งแรกพี่เล็กให้ 1,500 ครั้งที่สอง 1,500 ครั้งที่สาม 1,500 บาท
เป็น 4,500 บาท
ขอบคุณพี่เล็กนะครับ
โอ้ โครงงานจักรยานแม่นบ่พ่อ
ผ้าป่าจักรยานครับ
ผ้าป่าจักรยาน ผ้าป่าจักรยาน
แม่นนะครับ
ทางอันแม่ไก่ติ แม่ปี เอ้ย หยังเขียนชื่อลาวไว้อยู่
เขียนไว้อยู่
แม่ลาวส่งมาให้มื้อนั้นก็ 1,000
1,000 บาทนะครับพี่น้อง
อันไอ้เพ็ญหมู่อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่น
อันเจ้าของฟาร์มไก่
เจ้าของฟาร์มไก่ ฟาร์ม
ฟาร์มเพชร
ฟาร์มเพชร
ฟาร์มนะครับ ไก่เพชร
ขอบคุณ
ลาวโอนมามื้อนั้นกับหลานลาว 4,000 บาท
นะครับ ตอนนี้คือยอดเงินอยู่ เมื่อวานไปเช็คเบิ่ง 20,000
32,999 บาท มื้อนี้พี่เล็กโอนมาให้อีก
1,500 บาทนะครับ โอ้ ขอบคุณพี่เล็กครับ เอื้อยน้องเฮา น้ำใจนะครับ ขอบคุณน้ำใจ ผม
เว้าไปไส เว้าไปไสก็บ่คักเนาะ ดีใจหลาย ดีใจหลาย ดีใจ
ก็ยังสะสมไปเรื่อยๆๆ
สะสมไปเรื่อย
ตอนนี้ก็คือเตรียมอุปกรณ์ จ้ะ เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
เด็กน้อยเปิด โรงเรียนยามใด เปิดเทอมยามใด ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับเด็กน้อย
แม่นครับพี่น้องครับ
ถือเป็นบุญเป็นกุศลนำกัน
แม่น อยู่โซนทางชัยภูมิ
ค่ะ
อยากร่วมไปมอบให้น้องๆ เฮาก็คือนัดกันทางพุ้น
แม่นค่ะ
เพื่อว่าผู้ใดสิไปนำกันน่ะนะครับได้แจ้งความประสงค์มา
ค่ะ
เฮาพ้อกันอยู่ทางพุ้น
แต่ว่าตอนนี้เฮาหยุด อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะ ค่ะ
แม่น พี่น้องเฮาตลอดปลอดภัย ค่ะ สู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องนะ
อยากให้พี่น้องเฮาปลอดภัย ทางการเพิ่นให้เฮาอยู่บ้าน เพราะตอนนี้เพิ่นก็กำลัง
เพิ่นประกาศเคอร์ฟิวแต่ละหม่อง เพิ่นประกาศบ่ซ้ำกันนะ
แม่นค่ะ
อาจจะเป็นวันที่ 10 แน่ 13 ฮอดวันที่เท่านั้นเท่านี้นะ แต่ละหม่องแล้วแต่เพิ่นสิกำหนดมา แต่ว่าทางอุบลนี่บ่ทันได้ยินว่าจั่งใดนะ แต่ว่าทางบ้านสะพือใต้นี่คือบ้านของอาจารย์ตายอยู่นี่คือเพิ่นก็ตั้งด่านทางออกไปหมู่บ้าน
แม่น ไปมาเพิ่นก็ตรวจ
แม่น ขอบคุณอ้ายน้องเฮาทางพุ้นนะ ค่ะ คือคันบ่จำเป็นเฮาก็อย่าออก คันจำเป็นเฮาก็ออกทางเดียว
แม่นค่ะ
หม่องเพิ่นปิดเพิ่นก็ปิดไว้เพื่ออ้ายเพื่อน้องเฮานี่ล่ะ
จ้ะ
แฟนๆ คลับทางสะพือใต้เฮา ทางอุบลทางเฮาก็ได้ยินเนี่ยก็เฮาก็บ่ต้องซีเรียสหรอก
จ้ะ
ขออนุญาตพี่น้องเฮาเดี๋ยวเขากินข้าว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ย น่าสิไปหาอึ่งอีกแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
โอเค
ปีละครั้ง
อู้ อ่ะ มากินต้มอึ่งนำกันพี่น้อง จมมาแล้วพี่น้องบัดนี้
ไข่เบิดคู่โตพี่น้องเอ้ย
ไข่เบิดคู่โต
ไข่อองลองแองแลง
โอ้ ไข่อองลองแองแลง อ่ะ เอาสุขั้นตอนสุดท้ายยังไงพ่อ
นี่เด้ นี่ สีหอมแล้วก็ใบบักกูด
โอ้ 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 โรยหน้า
แม่น
โรยหน้า
หอมเปรย์นิดหน่อยครับพี่น้อง
โรยหน้า โรยหน้า โอ้โห
บ่ให้ผักเปื่อยนะครับ บ่ให้ใบบักกูด
อุ้ย หอม
นั่นเด้
พี่น้องมากินต้มอึ่งนำกัน
กินข้าวนำกันพี่น้องนะครับ ปีละเทื่อนะครับ ปีละเทื่อ เทื่อละปี โอ้ ปีละเทื่อ ผู้ลางคนก็ได้กินแต่หัวปี ผู้ลางคนก็ถ้าฟ้าถ้าฝน แต่ว่าทางอื่นเพิ่นก็ได้กินนะ แต่ว่าทางพิบูลนี่เพิ่นได้กินมานี่ จ้ะ อาทิตย์ก่อนนี่เนาะ นางเช้านี่มีโอกาสไปตลาดไปซื้อของก็ได้เห็นก็เลยซื้อมาต้มนะพี่น้องครับ
จ้ะ
นี่ ว้าวเว้ย แม่ใหญ่เผาอึ่ง อึ่งกับไข่พี่น้อง อึ่งไข่แท้บาดนี้ อึ่งไข่
อันหนึ่งอึ่ง อันหนึ่งไข่
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันบาดนี้ ยายลบก็กำลังจะลงมา มาแม่มา กินข้าวนำกัน เราบ่ค่อยมากินนำลูกหรอก เราว่าเราลงมายากว่าซั่น <laughs> เอา ไอ้ แน่ มา
อันนี้อึ่ง
อันนี้อึ่ง
อันนี้ไข่
อ๋อ
อันนี้กับแจ่วพริกผง
<laughs> แจ่วพริกผงพี่น้อง พี่น้องเฮากินข้าวนำกันนะครับ เออ นานๆ ทีปีหนครับพี่น้อง ต้มอึ่งนะครับ นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มา มา เข้ามาบาดนี้ เอ้ย มาแล้ว <laughs> เอ้ย พี่น้องเฮากินข้าวนำกัน เด็กๆ บ่กินแน่นอนแนวนี้เนาะ เขาเป็นสาวเขาบ่กินอึ่ง
ว่ากินเลยบ่ได้กินตอนนี้
บ่ เขาย่านคอ
ไข่นี่ ไข่ ไข่
ไข่ เขาย่านคอเขาสั่นว่าซั่น คือ <laughs> เขาเลยบ่กิน เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องครับ ไปหันพัดลมมาก่อน โอ้ อันตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวตักใส่จานบ่
เป็นบ่พี่น้อง
โชว์อึ่งไข่พี่น้อง
ให้เรากินก่อน ให้ย่าก่อน ให้เรา
นี่ ตักให้เมียตัวนี้
อันนี้มัน
ฮะ
บอกย่านี่มันเผ็ด
เออ มันเผ็ด
มันเผ็ด
เราคือแบบเดียวกันแล้วเราตักซอนพี่น้อง เออ มันคนสิว่า แม่ลำเภากินอยู่ติอึ่งมาซั่น แต่ว่าคอเราสั่นคืออึ่งนั่นล่ะ พี่น้อง เอ้า ไปไหน เด็ดขาดบ่
จ้ะ จ้ะ
แน่นอนขนาดพี่น้อง สุดยอด
อีหลี
นี่ มีพ่อเราสดนะ โอ้ย เนี่ย ไอ้เราเนี่ย เอา ขอบคุณอ้ายน้องเฮาสุผู้สุคนนะครับ ที่เป็นแฟนคลับของช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับ อ่ะ สุดท้ายปลายมือ ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ คลิปนี้ส่ำนี้ คลิปสั้นๆ วันละนิด คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ อ่ะ ขออนุญาตกินข้าวครับพี่น้อง กินข้าวนะ